มาเล่และคาวเป็นรถแสดงผาดโผนในวันนี้
Mm-hmm.
ไฮไฟว์กันหน่อย แล้วค่อยมาซ้อมกันใหม่นะมาเล่
Oh. Oh. Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
กำลังเจอปัญหาไฟฟ้าดับกระทันหันภายในเมือง ทั้งเมืองไม่มีไฟฟ้าใช้แล้ว
Oh.
คาวนายต้องช่วยเมืองของพวกเรานะ
Mm-hmm. Mm-hmm. Oh. Mm. Huh? Uh-huh.
ซุปเปอร์ทรัคถามว่าพอจะมีหนทางอื่นไหมที่เราจะสร้างพลังงานขึ้นมาได้ แดนบอกว่าอาจจะพอมีทางนะ
Huh?
กังหันลมสามารถชาร์จพลังงานได้ ใช่เลย แต่วันนี้ไม่มีลมเลย
Hmm. Oh. Uh-huh.
นายมีไอเดียไหมซุปเปอร์ทรัค
Hey.
รถไฟซุปเปอร์เทรน
Uh-huh.
ว้าว เยี่ยมไปเลย
Hey.
เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่น่าสนใจมากๆเลยซุปเปอร์ทรัค
Mm-hmm.
นายกำลังจะทำให้กังหันนี้ทำงานโดยใช้ความเร็วสร้างกระแสลมใช่ไหม
Mm-hmm. Uh-huh.
ฉลาดล้ำไปเลย มันทำงานแล้ว
Huh?
โอ้ไม่ มันหมุนเร็วมากๆเลย ลองดูอีกครั้งซุปเปอร์ทรัค
Uh-huh. Uh-huh.
ไปต่อซุปเปอร์ทรัค
Oh.
โอ้ไม่ อีกแล้วเหรอ
Mm? Oh.
ใช่แล้วเราจำเป็นต้องหยุดรถที่เข้ามาขัดจังหวะ
Hey.
เอส ที สามพัน
Hey.
ใช่เลย
Ha.
เครื่องไฮไฟยอดไปเลย ระวัง ไปต่อซุปเปอร์ทรัคมันใกล้จะเต็มแล้ว มันเต็มแล้ว ชัยโย ซุปเปอร์ทรัคชาร์จพลังงานให้คาร์ซิตี้ ชัยโย มันเป็นวันที่ยอดเยี่ยมไปเลย กำลังแข่งรื้อถอนกันอยู่น่าสนุกนะ พวกนายถนัดทำลายกำแพงกันมากเลย มีรถต้องการความช่วยเหลือคาร์ลนายต้องรีบกลับบ้านตอนนี้เลย แครี่และเบนอยู่ที่ฟาร์ม พวกเขาดูวิตกกันมาก นั่นมันอะไร นั่นมันเท้าทีเล็กซ์ใช่ไหม พวกเขาต้องการความช่วยเหลือ เร็วเข้าไปกันเถอะ
Uh-huh. Uh-huh. Ha ha.
ซุปเปอร์ทรัคมาช่วยแล้วทุกคน ไม่ต้องห่วง ทีเล็กซ์หายไปไหนแล้ว
Huh? Mm-hmm. Ayabada.
เขาเดินเข้าไปในเขาวงกตเหรอ ว้าวเขาอยู่นั่นไง ซุปเปอร์ทรัคนายจะทำยังไง นายกำลังจะแปลงร่างเหรอ เยี่ยมเลย เอาเลยซุปเปอร์ทรัคโชว์ให้เจ้าทีเร็กซ์เห็นเลยว่าใครเจ๋งกว่ากัน เจ้ารถซูเปอร์สปริงเป็นไอเดียที่ยอดมากเลยตามเขาไปเลยเจ้ารถซูเปอร์สปริง
Oh. Diddy-boo.
เขาหายไปไหนแล้ว
Mm-hmm.
ระวัง
Hum. Ha ha.
ตกใจหมดเลย
Oh. Hmm.
เบน แครี่ เจ้ารถซูเปอร์สปริงพยายามจะบอกว่าเจ้า ที เร็กซ์ นั้นเป็นแค่ของเล่น ข่าวดีก็คือเขาใกล้จะออกมาจากเขาวงกตแล้ว แต่ข่าวร้ายก็คือความเร็วเขาเพิ่มขึ้น และเขาก็ดูคลุ้มคลั่ง โอ้โอเกิดอะไรขึ้นแครี่ โอ้ไม่ เด็กๆกำลังหลับอยู่ในสวน เขาอยู่ข้างหลังเด็กๆ นายทำสำเร็จเจ้ารถซุปเปอร์สปริง ขอบคุณที่มาช่วยนะซุปเปอร์ทรัค คาร์ซิตี้ยินดีที่จะมอบเหรียญรางวัลเพื่อตอบแทนสิ่งที่นายทำนะ และแครี่ทำอาหารกลางวันมาให้ ไม่ต้องห่วงว่าจะมีไดโนเสาร์มาขัดจังหวะ ขอให้อร่อยกับมื้อกลางวันนะ สวัสดีทุกคน พร้อมสำหรับงานพาเหรดฮาโลวีนแล้วใช่ไหม มันกำลังจะเริ่มแล้วนะ เธอเป็นผี หรือ เอ้ยโครงกระดูกผี ไม่ต้องห่วง ซุปเปอร์ทรัคจะสืบหาความจริงเอง ซุปเปอร์ทรัคขอคุยด้วยได้ไหม
Uh-huh. Ah. Huh?
มีโครงกระดูกผีวิ่งหลอกผู้คนไปทั่วเลย
Oh. Oh.
ช่วยหน่อยได้ไหมซุปเปอร์ทรัค
Ah.
เร็วเข้า รถมอนสเตอร์ทรัคเป็นไอเดียที่ยอดไปเลยไปจับเขากันเถอะซุปเปอร์ทรัค
Hey.
นายจะกระโดดข้ามขบวนพาเหรดเหรอซูเปอร์มอนสเตอร์ทรัคเยี่ยม เขาคือนกเขาคือเครื่องบินเขาคือซูเปอร์มอนสเตอร์ทรัค
Oh. Uh-huh.
Ah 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 ah.
Ah.
Ah. Mm mm mm.
Hmm.
มันไม่ใช่โครงกระดูกจริงๆไปสนุกกับขบวนพาเหรดของเรากันดีกว่า พอได้แล้ว
Oh.
ระวังเขาวางระเบิดไข่ ควันปกคลุมทุกคนในขบวนพาเหรด
Mm. Oh.
ได้เวลาจับเจ้าวายร้ายแล้ว ใช้เอส
Oh.
ที สามพัน เลย
Hmm? Oh.
นายซ่อนตัวไม่ได้หรอกเราจับนายได้ เขาคือคล็อกโคไม้จอมซน วันนี้เราได้เรียนรู้บทเรียนดีๆนะเด็กๆมันเป็นแค่ของประดับ จำไว้นะบางทีสิ่งที่เห็นอาจไม่ใช่สิ่งที่เป็นก็ได้ นั่นอะไรเหรอคะ ผีเหรอ โอ้เขาคือมาเล่และว่าวปีศาจของเขา โอ้ไม่ต้องห่วงนะมาเล่เราจะซ่อมว่าวของนายให้เองข่าวมีรถต้องการซุปเปอร์ทรัคไปกันเถอะ
Uh-huh.
ซุปเปอร์ทรัคเบนกำลังเล่าเรื่องผีให้เด็กๆฟังตอนที่มีเสียงแปลกๆดังออกมาจากเขาวงกตน่ะ เบนเข้าไปเช็คดูว่ามันคืออะไรและเด็กๆก็ตามไปด้วยแล้วก็มีอะไรบางอย่างหรืออาจจะเป็นใครบางคนมาขวางทางเขาวงกตเอาไว้ เบนและเด็กๆกลัวกันมากนายต้องช่วยพวกเขาออกมานะซุปเปอร์ทรัค
Uh-huh.
โอ้ไม่มีผีจริงด้วยเบนและเด็กๆติดอยู่ข้างใน และหนีออกมาไม่ได้ ทำอะไรสักอย่างซุปเปอร์ทรัค
Uh-huh.
มันหนักเกินไปสำหรับนายนะซุปเปอร์ทรัค
Um, no.
โอ้ไม่นะเพื่อนของเราต้องการความช่วยเหลือเร็วเข้าซุปเปอร์ทรัคนายจะแปลงร่างเป็นรถอะไร Super Carrier Truck งั้นเหรอ ตอนนี้นายแข็งแกร่งขึ้นแล้วนะ ทำได้ดีมาก
Huh? Huh?
โอ้ไม่ผี ซุปเปอร์ทรัคนายอยู่ไหน
Super Truck.
เร็วเด็กๆ ขึ้นมาบนรถซุปเปอร์ทรัคเลย ออกจากที่นี่กันเถอะ โอ้ไม่กองฟางพวกนี้มันหนักเกินไป งั้นเราจะทำไงดี โอ้ไม่ เข้ามาแล้ว ซุปเปอร์ทรัคนายต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อช่วยให้เด็กๆปลอดภัย ฮะ นายมีไอเดียเหรอซุปเปอร์ทรัค เอส ที สามพัน ใช่เลย แบบนั้นละซุปเปอร์ทรัค ใช่เลย มาดูกันว่าใครเป็นผี
Oh.
แดน มันคือนายเองเหรอ เด็กๆ เรามีเซอร์ไพรส์วันฮาโลวีนนะ พร้อมกันหรือยัง โอเค นี่ไง สุขสันต์วันฮาโลวีน ทำได้ดีมากซุปเปอร์ทรัค แล้วเจอกันใหม่นะ แครี่ เธอกำลังรีบไปไหน ไปส่งของช้าใช่ไหม ฮะ แครี่ ได้ยินเสียงอูฐไหม ฟังเหมือนบ๊อบบี้กำลังมีปัญหานะ เกิดอะไรขึ้นเหรอบ๊อบบี้ บ๊อบบี้ ฉลามตามนายมาจากทะเล ระวังด้วยนะ แครี่ บ๊อบบี้ไม่ได้ยินเสียงเธอ ดูถนนที่เธอกำลังวิ่งด้วยนะ แครี่
Hey.
คาร์แครี่และบ๊อบบี้กำลังมีปัญหา แครี่ตกจากสะพานลงไปในใบบัว และฉลามกำลังใกล้เข้ามา นายต้องไปช่วยพวกเขาโดยเร็ว ดูนั่นคาร์แครี่อยู่ตรงนั้น โอ้ไม่นะ ฉลามถูกปล่อยออกมาจากสะพานที่กำลังเปิดอยู่ตอนนี้ เร็วเข้าคาร์นายรู้ไหมว่าจะแปลงร่างเป็นอะไรเพื่อช่วยเธอ
Hey, homo, mo.
แครี่ดูสิว่าใครอยู่ที่นี่
Hmm. Hmm.
นายลืมฉลามไปแล้วควรระวังด้วยนะ
Ha ha.
บ๊อบบี้ซุปเปอร์ทรัคอยากให้นายลากแครี่ขึ้นฝั่ง
Uh-huh.
จับไว้นะแครี่
Ha ha. Hmm. Ha ha. Oh. Mm-hmm. Oh. Aha. Oh. Wow. Sumo. Huh?
นายควรรีบหน่อยบ๊อบบี้พวกมันกำลังมาแล้ว นายต้องลงมือโดยเร็วคาร์ล
Hey. Huh. Renato.
เป็นไอเดียที่เจ๋งฝุดฝุดนายสามารถใช้ เอส ที สามพัน ได้เลย
Ha ha. Sumo. Hmm. Mm-hmm.
เร็วหน่อยทุกคน
Mm-hmm. Mm-hmm.
ว้าวซุปเปอร์ทรัคมันได้ผลมันไล่ฉลามไปแล้วทำต่อไป
Hmm. Hmm.
ยอดไปเลยนายทำให้ฉลามกลัวหนีไปเลยซุปเปอร์ทรัคทำได้ดีมาก
Ha ha ha.
ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือนะซุปเปอร์ทรัค
Hmm. Ha. Hmm.
ใช่แล้วบ๊อบบี้เราควรทำให้คลองปลอดภัยกว่านี้ เป็นไอ เดียที่ดีซุปเปอร์ทรัคเราควรใช้ตะข่าย
Ha, Kappa. Mm-hmm. Et bientôt.
ฮ่าฮ่าฮ่าขอให้สนุกกันนะทุกคน
Hey hey. Voilà. Ha ha.
เอ็ดนา เอ็ดนา เอ็ดนาเอาหูฟังออกก่อน มีไฟไหม้รอบตัวเธอ ไฟลามเร็วมากเธอต้องการความช่วยเหลือนะ
Kappa. Hey, hey, hey.
คาร์ลมีไฟไหม้ที่สวน
Oh.
เราต้องใช้บริการของนายแล้วล่ะ
Uh. Oh no. Huh.
เอ็ดนาคงไปขุดโดนท่อ ซุปเปอร์ทรัคจะแปลงร่างเป็นอะไรเพื่อดับไฟพวกนี้
Homo. Huh? Mm-hmm. Maneme, Renato. Mm-hmm.
ใช่แล้วรถดับเพลิง
Huh. Mm-hmm. Uh-huh. Huh? Huh? Huh. Ultimo.
ทำได้ดีมากแต่ยังเหลืออีกเยอะเลย
Huh. Mm-hmm. Hmm. Huh.
ทางซ้ายมือ
Oh. Hmm.
เหล่านี้ด้านขวา
Yeah.
Mo. Renato. Huh. Mm-hmm. Hmm. Oh. What? Huh? Huh.
เอ็ดนาซุปเปอร์ทรัคมาช่วยแล้วนะ
Aha.
ซุปเปอร์ทรัคไฟลามไปรอบๆสวน
Huh? Oh. Oh. Mo. Oh. Huh? Uh, um. Oh. Huh? Maneme, Renato. Michumo. Hmm. Ha ha.
นายกำลัง จะใช้เอส
Better boo.
ที สามพัน ใช่ไหม
Mm-hmm.
โอ้
Mm-hmm.
ฉันอดใจรอดูไม่ไหวแล้วว่าคราวนี้มันจะเป็นอะไร
Ha ha. Better boo.
แทงน้ำเยี่ยมไปเลย
Hmm.
ว้าวมันได้ผลดีเหลือเชื่อ
Oh. Hmm. Yeah.
มันดับไฟได้ด้วย โอ้ไม่คาร์ลนายต้องดับไฟก่อนมันจะลามไปตรงนั้น
Oh. Uh, huh.
โอ้เกือบไปแล้วไหมล่ะ
Hey, hey, hey. Hey, hey.
ว้าว เป็นโชว์ที่ยอดไปเลยมาเล่
Ha ha.
ใช่แล้วฉันคิดว่าไฟไหม้มากพอแล้วในวันนี้
Mm-hmm. Mm-hmm. Maneme, Renato.
นายอยากให้มาเล่กระโดดข้ามตัวนายเหรอ
Mm-hmm. Aha.
ได้เลยขอให้สนุกกันนะทุกคน
Huh? Better boo.